สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ ตามที่ทราบดีนะครับขณะนี้มีสถานการณ์โควิด -19 นะครับซึ่งส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจของประเทศนะครับซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้มีมาตรการเยียวยาหลายๆมาตรการแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย อาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อการ เงินการทองของพี่น้องประชาชนในหลายภาคส่วนนะครับโดยพี่น้องประชาชนที่อาจจะทำงานได้เงินวันต่อวันนะครับก็อาจจะมีผลกระทบซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนบางส่วนเนี่ย หันไป ใช้วิธีการกู้เงินนอกระบบซึ่งขณะนี้เนี่ยมีมิจฉาชีพนะครับแฝงตัวมาในลักษณะปล่อยเงินกู้ผ่านระบบออนไลน์ นะครับ วิธีการเนี่ยนะครับก็จะ มีการ ขอเป็นเพื่อนผ่านทาง Facebook นะครับหรือตั้งกระทู้ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะอ้างว่า กู้เงินได้โดยไม่ต้องมีคนค้ำประกัน กู้เงินได้แม้จะติดเครดิตบูโรนะครับและอนุมัติเงินกู้ไวภายใน5นาที10นาที นะครับแต่ มีข้อแม้ จะต้อง โอนเงินนะครับโดยอาจจะอ้างว่าเป็นค่าธรรมเนียมค่าประกันค่าวางมัดจำหรืออะไรแล้วแต่ที่มิจฉาชีพจะกล่าวอ้าง นะครับอาจจะเป็นเงิน 10% นะครับหรืออย่างในกรณีที่สุภาพสตรีที่มีการแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.เมืองชลบุรีนะครับ โดยผู้เสียหายเนี่ยประสงค์ที่จะกู้เงินจำนวน 30,000 บาทนะครับแต่มิจฉาชีพเนี่ย ก็หลอกให้โอนเงินนะครับโดยอ้างว่าเป็นค่านู่นค่านี่รวม 11 ครั้ง เป็นเงินเกือบ 6,000 บาทนะครับจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะ เตือนภัยพี่น้องประชาชนในตรงนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกู้เงินนะครับหากจำเป็นต้องกู้เงินจริงๆเนี่ยอยากให้กู้เงินผ่านสถาบันการเงินครับที่ มีความน่าเชื่อถือ นะครับแล้วก็การกู้เงินนอกระบบนะครับ ทุกอย่างนะไม่ควรไปกู้นะครับ โดยเฉพาะการกู้เงินนอกระบบผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะครับเพราะมิจฉาชีพแฝงตัวมานะครับนอกจากนี้เนี่ยการกู้เงินนอกระบบนะครับก็ยัง สุ่มเสี่ยงที่จะถูกเรียกดอกเบี้ยครับเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับรวมถึง หากไม่ใช้หนี้นะครับตามที่เขากำหนด อาจจะมีการทวงหนี้ ในเวลาที่กฎหมาย ห้ามนะครับหรือการทวงหนี้ในลักษณะทำให้ ผู้กู้เนี่ยเกิดความอับอายนะครับเช่นทวงหนี้ผ่านคนรู้จักนะครับหรือมีการส่งเมสเสจไปหาคนรู้จักว่าเราติดหนี้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับล้วนเป็นการสุ่มเสี่ยงที่จะถูกละเมิดทางกฎหมายทั้งสิ้น ครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ได้มีการสั่งการให้จัดตั้ง ศูนย์ป้องกันปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบนะครับ โดยมีท่านพลเอกปิยะอุทาโยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ เป็นผู้อำนวยการศูนย์นะครับ ซึ่งศูนย์เนี่ยจะทำหน้าที่สืบสวนปราบปรามนะครับ จับกุม ผู้ปล่อยเงินกู้ที่มีลักษณะ เรียกอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ รวมถึงการทวงหนี้ในลักษณะที่เป็นการผิดกฎหมายนะครับ เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ หากมีข้อมูลข้อร้องเรียนนะครับ หรือประสงค์ที่จะความร้องทุกข์ก็สามารถ ติดต่อแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจทั่วประเทศนะครับ หรือหมายเลขโทรศัพท์ 1599 นะครับ ก็จะมีเจ้าที่ตำรวจเนี่ยครับดูแลพี่น้องประชาชนครับ ขอบคุณครับ